สวัสดีค่ะคุณสาวๆมาพบกับตอมอีกแล้วนะคะ วันนี้ตอมจะ มาแนะนำวิธีการช็อปผ่านออนไลน์นะคะ แต่วันนี้เนี่ยเป็นเดรสโดยเฉพาะเลย ก่อนที่เราจะไปซื้อเดรสกันเนี่ยนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าเดรสตัวนั้นเนี่ยเป็นยังไง ตอมขออนุญาตแบ่งเดรสเป็นสองประเภทหลักๆนะคะ ประเภทแรกเนี่ยคือเป็นเดรสผ้ายืด ไม่ว่าจะทรงไหนนะคะ ขอแบ่งออกเป็นสองประเภท คือประเภทแรกคือผ้ายืด ผ้ายืดเนี่ยจะมีลักษณะยืดหยุ่น ไม่ว่าจะยืดข้างบน ยืดข้างล่าง หรือยืดเฉพาะข้างบนอย่างเดียวนะคะ จะเลือกต่างกัน กับอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นเดรสผ้าที่ไม่ยืดเลย ถ้าเป็นผ้าที่ไม่ยืดเลยก็คือจะขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้เลย ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อผ่านของทางออนไลน์แม่ค้าจะทำการวัดไซส์เอาไว้ให้ ทั้งอกเอวบางร้านก็จะวัดสะโพกให้ด้วย บางวัดบางร้านวัดความยาวไว้ให้ด้วย ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกแบบไหนนะคะถ้าเป็นเดรสที่เป็นแบบไม่ยืดเลยนะคะ เวลาที่คุณจะเลือกซื้อนะคะ คุณจะต้องบวกทุกๆสัดส่วนออกไปสองนิ้ว นะคะ เช่นสมมุติว่ารอบอกอย่างตอมนะคะ รอบอกเนี่ยสามสิบแปด ถ้าตอมใส่เดรสไม่ยืด ตอมก็จะต้องบวกสองนิ้วก็คือรอบอกเนี่ยสี่สิบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดูแค่อกอย่างเดียวไม่ได้ ต้องดูเอวและสะโพกเป็นหลัก ขึ้นอยู่กับว่าทรงนั้นๆคือทรงไหนนะคะ ทรงของเดรสมีไม่กี่ทรงหรอกค่ะ อันแรกเลยที่เราเห็นกันอยู่ทั่วๆไปนะคะ ถ้าตอมไม่ได้พูดถึงทรงไหนก็ต้องขอโทษด้วย หลักๆเลยนะคะ ทรงแรกคือทรงที่เป็น A-line A-line หมายความว่า ช่วงบนเนี่ยเข้ารูป แต่ไปบานตรงช่วงปลาย เหมือนเราเขียนตัว A ใหญ่เนี่ยแหละค่ะ ก็คือจะทรงเป็นเหมือน A-line นะคะ อันนี้คือทรงที่หนึ่ง ไม่ว่าจะ เอวจะเป็นยางยืดแขนสั้นแขนยาว แขนกุดมีเล่นลูกไม้หรืออะไรก็ตาม อันนี้คือทรงเดียวกัน ทรงที่สองจะเป็นเหมือนทรงพองๆหน่อยนะคะ แต่มันจะไม่ได้พองมากมายอะไรนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ทราบเห็นหรือเปล่าเอ่ย จะเป็นแบบนี้ค่ะ พอใส่ออกมาแล้วเนี่ยค่ะ มันจะเป็นทรงพองๆช่วงสะโพกหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ทรงนี้ก็จะพลางสะโพกเหมือนกัน จะเอวยางยืดไม่ยางยืดแขนสั้นแขนยาวเหมือนกันค่ะ เป็นทรงเดียวกัน ทรงสุดท้ายที่ตอมมักจะเห็นและเขาขายกันก็คือทรงแบบนี้ แบบนี้เนี่ยคือทรงที่เรียกว่าทรงสอบหรือว่าทรงตรง ไม่ว่าจะปลายเป็นดินสอ หรืออาจจะเป็นปลายทรงตรงธรรมดาจะสั้นจะยาวแขนสั้นเหมือนกัน อันนี้คือทรงเดียวกัน เอวจะเข้ารูปหรือไม่เข้ารูปวิธีการเลือกไม่ต่างกันนะคะ ถ้าตอมไม่ได้พูดถึงทรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้คือหลักๆที่ตอมเจอในในเว็บที่เขาขายกันเนาะ ทีนี้มาถึงเรื่องของการเลือกเลือกไซส์แล้วล่ะค่ะ ก่อนที่จะไปเลือกไซส์คุณสาวๆวัดสัดส่วนของตัวเองไว้แล้วใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยคุณสาวๆคนไหนที่มีเอวจะเป็นคนที่โชคดีนิดนึง มีอกมีเอวมีสะโพกนะคะ อย่างตอมเนี่ยค่ะ อกสามสิบแปด เอวสามสิบสาม สะโพกสี่สิบสอง ตอมเป็นคนสะโพกค่อนข้างใหญ่ แต่โชคดีคือมีเอวนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาที่ตอมจะเลือกเดรส เลือกเดรสที่ไม่ใช่ทรงตรงแบบนี้นะคะ ตอมจะพิจารณาอยู่สองส่วนคืออกกับเอว ดูว่าส่วนไหนใหญ่กว่ากัน ตอมอก สามสิบแปด เอว สามสิบสอง อกใหญ่กว่ายึดอกเป็นหลักค่ะ ยึดอกเป็นหลักแล้วยังไงต่อ สมมุติว่าตอมจะซื้อเดรสสักตัวหนึ่งแต่เดรสตัวนี้ค่ะเป็นตัวแบบนี้ผ้าไม่ยืด ตอมอก สามสิบแปด ตอมจะต้องเลือกเดรสอก สี่สิบ เพราะถ้าตอมเลือกอก สามสิบแปด เลย ตอมจะยืดแขนไม่ได้ มันจะติดยกไม่ได้เลยนะคะ มันจะติดช่วงรักแร้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเดรสนั้นๆเป็นผ้ายืด เดรสนั้นๆเป็นผ้ายืดนะคะ ตอมอก สามสิบแปด ตอมจะเลือกเอ่อเดรสที่อก สามสิบแปด พอดีเป๊ะ ตอมจะไม่เผื่อเด็ดขาดเลย เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นผ้ายืด อกที่แม่ค้าเขาวัดไว้ให้คือ สามสิบแปด ถ้าเกิดตอมเลือก สี่สิบ อันดับแรกยังไม่ทันจะยืดเลยค่ะ หลวมแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญถ้าก้มโป๊เลยค่ะนะคะ อันนี้เลือกอกไซส์พอดีของลูกค้าได้เลย รับรองได้ว่าคุณสาวๆจะต้องสวยแน่ๆ แต่ถ้าคุณสาวๆคนไหนที่มีเอวใหญ่กว่าอก ให้ยึดเอวเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะยืดไม่ยืดยึดหลักการเลือกเหมือนกัน ถ้ายืดเลือกไซส์นั้นๆ ถ้าไม่ยืดบวกสองนิ้ว อันนี้คือในกรณีที่เป็น A-line กับเป็นทรงพองๆนะคะ ถึงเดรสแบบสุดท้ายวิธีการเลือกเป็นเดรสทรงตรงแบบนี้ คุณสาวๆจะต้องพิจารณาทั้งสามส่วนคืออก เอว และสะโพกเลยค่ะ เพราะว่าสะโพกจะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างลูกค้าตอมบางคนนะคะ อก สามสิบแปด เอว สามสิบสอง แต่สะโพกเนี่ย สี่สิบหก อย่างเงี้ยเนี่ยต้องดูสะโพกเป็นหลัก เดรสแบบนี้จะไม่ค่อยเหมาะกับคนที่สัดส่วนไม่พอดีนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าชอบจริงๆก็ต้องไปเอาเข้านะคะ ทีนี้เดรสแบบไหนใส่กับคนหุ่นแบบไหนแล้วถึงจะสวย ตอมมีมาแนะนำด้วยนะคะ คนไหนที่เป็นคนที่มีพุงเยอะๆ คือเป็นคนที่เอวห่างกับอกเนี่ยน้อยมากๆ เช่น เอว สามสิบแปด เอ่อ อกเนี่ย สามสิบหก หรือ สามสิบเจ็ด เดรสที่เป็นเอวยางยืดแบบนี้ไม่เหมาะกับคุณเลยค่ะ แล้วดูสภาพ คือคุณจะไม่สวยเลยนะคะ คุณจะไม่สวยเลย แต่ถ้าอยากใส่จริงๆ แล้วเซลล์จริงๆ ตอมแนะนำให้ใส่กางเกงกระชับสัดส่วนสักตัวหนึ่ง คุณก็อาจจะสวยขึ้นนะคะ ทีนี้อันนี้คือในกรณีที่เป็นเดรสทรงตรง ไม่ว่าจะยืดหรือไม่ยืดวิธีการหลักการเลือกเหมือนกันเลยค่ะ คุณสาวๆคงได้แนวทางแล้วนะคะ ว่าจะเลือกเดรสการช็อปผ่านออนไลน์ยังไงเนาะ แต่ถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยไม่แน่ใจสัดส่วนตัวเองแล้วจะเลือกไซส์แบบไหน สามารถส่งข้อมูลของคุณนะคะ เข้ามาที่ inbox facebook dot com slash plus size square ค่ะ ตอมยินดีตอบคำถามของทุกๆคนเลย ถ้าตอมตกหล่นแบบไหนไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อันนี้เป็นแบบหลักๆที่เราเคยเจอเลย ไว้คราวหน้าค่ะ เราจะมาเจอกันและตอมจะแนะนำวิธีการเลือกเสื้อให้คุณสาวๆได้สวยกันนะคะ วันนี้ตอมขออนุญาตไปช้อปปิ้งต่อก่อนนะ บ๊ายบาย